ครับวันนี้ครับผมมาหาทกเบ็ดครับ มาลองทกเบิง ปลาดุกครับอยู่หน้าครับสระอยู่หน้าครับ มันจะกินให้บ่ครับมาลองเบิงครับปลาดุกธรรมชาติด้วยครับ แม่นปลาดุกเลี้ยงดอกครับ ธรรมชาติ เลยมาลองเบิง ขึ้นแล้วครับได้แล้ว แล้วตัวหนึ่งครับนี่ นี่ ปลาดุกนาเลยครับปลาดุกนาธรรมชาติ ประมาณตัวหนึ่งแล้วครับ โอ้ตะลอยออก ทุกเหยื่อขีตะเดือนพี่น้อง ขีตะเดือนน่ากิน ตัดเงียงก่อนครับ ตัดเงียงมันพ่อได้จับง่ายๆนะครับบ่ยาน คันปักมือมาหนู มือหนึ่งก็บ่เศร้าเจ็บพี่น้อง ฮะ ปลาดุก ปลาดุกหน้าโอ้อ้วนนี่ตัวนี้ ไม้แรกครับ ได้แล้วตัวหนึ่งเลยครับ โอ้ตัวนี้ตัวน้อยโอ้ตัวนี้กินเลิกแท้พี่น้อง โอ้กินเลิกแห้งครับ กดที่ไหนได้เนาะนี่เนาะ ตัวน้อย กดได้บ่ ตัวที่สองแล้วครับ แล้วครับ นี่ ได้อีกแล้ว ตัวที่สามแล้วครับ กินเลยก็ อันนี้พอปลดได้อยู่ เป็นปลาดุกนาหรอพี่น้อง เป็นปลาดุกนาลูกธรรมชาติ ก็ได้สามตัวแล้วครับโอ้พอปนแล้ว เอาไปปนครับ ไปปนปลาดุกแซ่บ ว่าปนก็เอาไปลาบครับลาบ สามตัวนี้อาบลาบก็อิ่มแล้วพี่น้อง นี่โอ้ ตัวนี้งามงามเลยพี่น้องตัวนี้งาม ตัวใหญ่ครับ เหลืองหุยๆเลยตัวนี้ ตัวงามเลยครับ โอ้ครับ ตัวนี้งามใหญ่กว่าหมูครับพี่น้อง ตัว มันเหลืองครับ มันเหลืองหุยอยู่ สี่ตัวแล้วครับ สี่ตัวแล้ว ตัวนึงนี่แหละครับ ตัวนี้จอยแท้ ตัวนี้จอยครับป้ายจอยแท้ โอ้ ทุ่งแยงอยู่ไปเอาทุ่งแยงก่อน ตัวที่ห้าแหละครับ ที่ห้าแล้ว หลุดหลุดหลุดโอ้มันหลุด นี่ตัวมันหลุดหลุดทั้งโคกครับ อืม มันบ่ได้ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ครับแล้ว แล้วแล้วครับ อืม ครับ มานี่แล้ว ตัวที่หกแล้วครับ จากโมงแล้วสิบเอ็ดสามสิบ กว่าแล้วครับเกือบจะเที่ยงแล้ว ต้องไปหาเที่ยง นี่ก็คือตกปลาดุก นาเด้อครับเป็นปลาดุกธรรมชาติครับ บ่เคยมาตกดักล่างแต่มาตกนี่แหละครับ มาลองเบิ่งมันสิกินบ่กินอยู่ครับ ได้หกตัวแล้ว อีกแล้วครับ ตัวหนึ่งอีกแล้ว โอ้หมื่น ตัวที่ที่เจ็ด